ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะเปิดฉากให้แฟนบอลได้ติดตามกันอีกครั้งนะครับ แน่นอนว่านี่คือศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอีกครั้งที่น่าสนใจและเต็มไปด้วย story เรื่องราวนะครับ หนึ่งในนั้นคือทีมชาติเยอรมันในฐานะเจ้าภาพ การเอื้อมมือไปสัมผัส trophy แชมป์ของพวกเขาคือความคาดหวังที่ถูกตั้งเอาไว้ ส่วนอีก สาม ชาติที่อยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดานะครับ ทั้งสกอตแลนด์ ฮังการี และสวิตเซอร์แลนด์ ชื่อเสียงอาจจะไม่ได้โด่งดัง แต่มองข้ามพวกเขาไม่ได้จริงๆว่าแล้วขอบสนาม INSIDE ในวันนี้จะพาไป preview ยูโรกลุ่ม A กันครับ ว่าแต่ละทีมมีโอกาสมากน้อยในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ทีมชาติเยอรมันกันก่อนเลยครับ อย่างที่กล่าวไปว่าพวกเขารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพย่อมถูกคาดหวังถึงตำแหน่งแชมป์แม้ที่ผ่านมาผลงานอาจจะไม่ค่อยสวยงามมากนัก โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆในช่วงหลังนะครับ ทัพอินซีเล็กกำลังอยู่ในช่วงผลัดเปลี่ยนนักเตะครับวัยเก่าบางรายเริ่มโรยลา เด็กใหม่บางคนทยอยก้าวขึ้นมาทดแทน แต่ยังมีบางรายนะครับที่ยังเป็นแกนหลักประคองทีมไม่เสียศูนย์ไปจากเดิมทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาจะได้โทนี่โครสกลับมาประจำการแดนกลาง ถือว่าเป็นข่าวดีก่อนที่มิดฟิลด์รายนี้จะประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเยอรมันในชุดนี้ครับอย่างที่กล่าวไปว่านักเตะประสบการณ์สูงบางรายยังคงเป็นแกนหลักอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอลูดิเกอร์โยชัวคิมมิชอิลคายกูโดกันหรือโทมัสมุลเลอร์ส่วนพวกวัยรุ่นก็อย่างฟอริสเวสจามามุสเซล่าหรืออเล็กซานดราพาฟโลวิชโดยทั้งสอง gen นี้ครับเมื่อเอามาผสมผสานกันจะเห็นว่าช่วงหลังผลงานดีขึ้นโดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่องสองเกมหลังสุดและถ้าวัดกันเฉพาะเรื่องของชื่อเสียงความสามารถเยอรมันชุดนี้ต้องบอกว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับเกมรับมีลูดิเกอร์ตัวตึงจากเรอัลมาดริดจับคู่กับโจนาธานทาปากหลังดีกรีแชมป์ไร้พ่ายจากเลเวอร์คูเซ่นส่วนแดนกลางครับการได้โทนี่โครสกลับมาย่อมเพิ่มมิติเกมรุกให้มากกว่าเดิมเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยถือว่านักเตะคนนี้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากแถมยังมีโรเบิร์ตอันริชนะครับที่แม้จะหน้าใหม่กับทีมชาติแต่ผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าดีมากๆกับเลเวอร์คูเซ่นแดนหน้าครับคายฮาแวตที่ถูกจับไปเล่นเป็นบทบาท false nine ในเกมอุ่นเครื่องสองนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีฉะนั้นแล้วด้วยความกลมกล่อมอย่างที่บอกไปครับชื่อชั้นประสบการณ์รอบแบ่งกลุ่มอาจจะไม่ใช่งานที่ยากเท่าไหร่ของพวกเขาสำหรับการกุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทีมที่สองครับทีมชาติสกอตแลนด์ฟุตบอลแดนวิสกี้นักฟุตบอลหลายๆคนเป็นที่รู้จักพอสมควรนะครับเพราะว่าลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ว่าจะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันจอห์นแม็กกินสกอตแม็กโทมิเนหรือบิลลี่กิลมอร์ย้อนกลับไปเมื่อศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครับพวกเขามีโอกาสทะลุมายังรอบสุดท้ายแต่ว่าผลงานน่าผิดหวังเป็นอย่างมากครับไม่ชนะใครเลยในรอบแบ่งกลุ่มเก็บได้เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นจากการเสมออังกฤษศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนที่เหลือแพ้เช็ก ศูนย์สอง แพ้โครเอเชีย สามหนึ่ง จนบ๊วยของกลุ่มไปครับตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับแกนหลักของพวกเขายังคงยึดชุดเดิมจากเมื่อ สี่ ปีที่แล้วแนวรับนำมาโดยแกนแฮนสลีย์อีกรายที่สลับหมุนเวียนกันมาเล่นนะครับในตำแหน่งหลังสามของกุนซือสตีฟคาร์ส่วนแดนกลางครับแม็กโทมิเดยืนปักหลักตรงกลางเลยครับเล่นร่วมกับกิลมอร์ที่ตอนนี้ประสบการณ์ฟุตบอลในระดับสูงเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายครับโรเบอร์สันรับสัมปทานไปส่วนทางฝั่งขวายังไม่แน่นอนครับว่าเขาจะใช้ใคร ขยับมาที่เกมรุกสองคนแน่ๆครับที่มีโอกาสลงสนามก็คือจอห์นแม็กกินและก็แรมคริสตี้ตำแหน่งหน้าเป้าต้องเลือกเลยครับว่าครากุนซือพวกเขาจะใช้ใครไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฟอเรสเชอดัมหรือลอเรนซ์แช็กแซนนะครับซึ่งจากตัวเลือกที่กล่าวมาเนี่ยฟอเรสมีประสบการณ์มากที่สุดนะครับจากการติดทีมชาติ สามสิบแปด เกมแน่นอนว่าการมาลุยศึกยูโรครั้งนี้เป้าหมายแรกของสกอตแลนด์คือการผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้เพราะตามประวัติที่ผ่านมาพวกเขาไม่เคยไปได้ไกลกว่ารอบนี้ได้เลยนะครับทีมที่สามครับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ว่ากันตามตรงพวกเขาไม่ใช่ทีมชั้นนำของยุโรปนะครับแต่ผลงานในช่วงหลังต้องยอมรับว่ามีทีเด็ดมากพอสมควรพร้อมพาตัวเองผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้อยู่บ่อยครั้งย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วครับสวิตเซอร์แลนด์ต้องไปลุ้นถึงเกมสุดท้ายนะครับกว่าจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้พวกเขาจบอันดับที่สามและเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่ดีที่สุดในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ครับคือการเอาชนะจุดโทษฝรั่งเศสหลังจากเสมอในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสามประตูต่อสามส่วนในรอบแปดทีมลากสเปนไปจนถึงดีกาอีกครั้งครับแต่ว่าครั้งนี้พลาดแพ้จุดโทษไปแต่ก็ถือว่าพวกเขาสู้ได้ดีเกินคาดเลยครับในยูโร สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้ครับเป็นอีกครั้งที่พวกเขาถูกคาดการณ์ว่าในรอบแบ่งกลุ่มไม่น่ามีปัญหาอะไรและยิ่งไปดูรายชื่อถือว่านักเตะบางคนเติบโตขึ้นมาจากเดิมพอสมควรนะครับแกนหลักครับแยนซอมเมอร์ประตูจากอินเตอร์มิลานยังคงเฝ้าเสาเช่นเคยเกมรับนำมาโดยมาริโออาคานยีฟาเบียนชาลิคาโดโรดิเกสและก็นิโคเอลเวดีขยับมาที่ตรงกลางกันบ้างครับพี่ใหญ่อย่างกานิชชาก้านำทัพเล่นร่วมกับพวกเดนิสซากาเรียมาเซลเอบิเซอร์รวมไปถึงเรโมฟอยเลอร์ด้วยนะครับส่วนแดนหน้าครับหวังพึ่งพาที่โดอาโอคาฟอร์แนวรุกจากเอซีมิลานที่ซัดไปหกประตูในซีซั่นนี้รวมไปถึงอีกหนึ่งออปชั่นอย่างรูเบนวากาสจากอัลส์บวกหรือวัยเก่าอีกรายอย่างเรนาโตซีเฟนของลูกาโน่ครับปิดท้ายกลุ่ม A กันที่ทีมชาติฮังการีครับทีมที่ถูกคาดการณ์ว่ามีโอกาสตกรอบแบ่งกลุ่มมากที่สุดของกลุ่ม A เพราะด้วยชื่อชั้นของพวกเขาและประสบการณ์เป็นรองทุกทีมเลยครับที่ผ่านมาฮังการีไปได้ไกลสุดของศึกยูโรคือปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายส่วนเมื่อ สี่ ปีก่อนจอดป้ายเพียงรอบแบ่งกลุ่มนะครับไม่มีคะแนนติดมือเลยสักคะแนนเดียวการกลับมาครั้งนี้ของพวกเขาแน่นอนว่าเป้าหมายคือการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้นักเตะเด่นคงหนีไม่พ้นใครครับนอกจากโดมินิกโซบอสไลน์มิดฟิลด์จากลิเวอร์พูลที่เป็นเดอะแบกแดนกลางของทีมเล่นร่วมกับอดัมนากีแข้งที่ลงเล่นมากที่สุดในแผงมิดฟิลด์ของทีมเกมรับฝากความหวังมาที่อดัมแลงครับอันโตนี่ซาไลรวมมาถึงนายด่านมือดีอย่างปีเตอร์กูลาซี่ไปดูเกมรุกกันบ้างครับฮังการีชุดนี้คงฝากความหวังไว้ที่โรนันซาไลเจ้าของผลงาน สิบสอง ประตูจาก สี่สิบเจ็ด เกมในนามทีมชาติแต่อย่างที่บอกไปครับชื่อชั้นของพวกเขาเป็นรองทีมอื่นๆร่วมกลุ่มมากพอสมควรแต่ทว่าลูกทีมของมาโกรอสซี่ก็อาจจะมีทีเด็ดที่คอยเผด็จศึกคู่แข่งได้เหมือนกันและยิ่งการมีโควต้าอันดับสามที่ดีที่สุดเนี่ยบางทีทุกคะแนนทุกประตูย่อมมีความสำคัญสำหรับพวกเขาครับและนี่เป็นการพรีวิวศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กรุ๊ป A ครับแต่ละทีมมีผลงานเป็นอย่างไรนักเตะเป็นอย่างไรบ้างและโอกาสในรอบสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับพรุ่งนี้จะเป็นกรุ๊ป B กรุ๊ป C แต่ละทีมมีผลงานและมีความเป็นไปได้อย่างไรบ้างติดตามได้ในขอบสนาม INSIDE ครับ